สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนพารวยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะสี่นอยเนาะ พิเศษ เพิ่มเฉพาะกิจ พิเศษให้เฉพาะกิจไปด้วยนะคะเผื่อท่านไหนจะลุ้นหรือว่าท่านไหนจะชอบเนาะแต่ที่เน้นๆคือสามนอยนะคะ สามนอยนะคะ ก็ให้เม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆนะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ชมอย่างมีสตินะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่เจ็ดเดือนเก้าปีหกสี่นะคะ เราก็มาสรุปวันที่หกเราก่อนเนาะ ว่าแนวทางให้เม็ดเดียวตัวเดียวแข็งๆว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ถ้าเข้าก็คือเข้านะคะ ถ้าหลุดก็คือหลุดนะจ๊ะ สูตรก็มีเข้าไม่หลุดนะคะ อันนี้นี่เขียนสถิติไว้ให้นะคะสำหรับแอดยีนพารวยนะคะ สิบสี่งวดนะคะ ยังไม่หลุดนะเม็ดเดียวไปย้อนหลังดูได้นะคะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะ ฮานอยเม็ดเดียวนะคะแอดยีนพารวย สิบสี่วันนะคะ สามนอย พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ก็มาดู มาลุ้นต่องวดที่สิบห้าว่าจะมาหรือไม่มานะคะอ่าให้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ วิ่งรูดฟันทุกนอยจ้า วิ่งรูดฟันทุกนอยตัวเดียวเม็ดเดียวแขนๆนะคะ มาลุ้นเฉพาะกิจกันก่อนเนาะเจ็ดหกเจ็ดนะคะ กับเก้าสี่ของเรามีแปดก็หลุดไปนะจ๊ะไม่มานะคะเฉพาะกิจเฉพาะกิจก็เฉพาะกิจไม่มาหลายวันและ จะมาอยู่ประมาณสามนอยนี้นะคะนอยในนอยหนึ่งนะคะ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ช่วงนี้ เม็ดเดียว เม็ดเดียวแอดยินพารวยพักเฉพาะกิจอยู่นะคะ ช่วงนี้ มาดูที่พิเศษนะคะศูนย์ สี่ แปดกับสาม หนึ่งนะคะ มีแปดติดมาด้วยต้องมีแน่นอนใช่ไหมคะ สี่แปดนะคะโอ้เน้นให้นะคะตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดแปดสี่สี่ ตัวกลับนะคะมาตัวกลับนะคะแปดสี่สี่แปดเนาะมาสี่แปดเราได้แปดสี่ตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดเลยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับ ทุกท่านที่โชคดีนะคะรอบพิเศษเนาะเราเน้นๆที่พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะเน้นที่สามน้อย ส่วนน้อยเฉพาะกิจก็แถมให้นะคะ ก็มารอบแรกนะคะแปดสี่นะคะส่วน ส่วนสามหนึ่งเนาะเราเด่นตัวเดียวเนาะเพราะว่าแอดยินพารวยให้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะก็เข้าก็คือเข้าหลุดก็ลือหลุดนะคะ สามหนึ่งไม่มานะจ๊ะ ก็มาต่อด้วยรอบปกติกันเลยนะคะรอบปกตินะคะให้เจ็ด ได้เจ็ดสองแปดกับหนึ่งห้านะคะ เจ็ดสองแปดกับหนึ่งห้ามีแปดมาอีกแล้ว แปดเราติดมาอีกแล้วนะคะต้องมาแน่นอนสองแปดเพราะว่าสายวิ่งสายรูดเท่านั้นนะคะถึงเส้นชัยยังปลอดภัยนะคะ มาดูนะคะแปดสองนะคะสองแปดโอ้มาตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดอีกแล้วยินดีด้วยนะคะมาสองนอยเลย ตัวอัดตัวเจาะทั้งนั้นเลยนะคะตัวเน้นๆเนาะ คู่ที่เน้นๆให้ทั้งนั้นเลยนะคะแปดสองแปดสี่ ก็มาตัวกลับหมดเลยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะพิเศษปกตินะคะโอ้แค่นี้ แค่นี้เราก็ ไม่ต้องตามต่อแล้วนะคะ แค่มารอบพิเศษก็โอเคแล้วเนาะรอลุ้นวันใหม่ดีกว่า บางทีตามไปก็อาจจะไม่เจอนะคะสำหรับตัวเดียวเม็ดเดียวเนาะ ส่วนหนึ่งห้าเราก็หลุดไปนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะได้รอบพิเศษแล้วก็รอบปกตินะคะ ก็มาต่อด้วยรอบ วี ไอ พี นะจ๊ะ วี ไอ พี นะคะก็เฉียดเนาะเฉียดแต้มเดียวหนึ่งสี่เจ็ดนะคะกับหนึ่งสองสี่เจ็ดทำไมไม่มาสี่แปดอีกรอบหนึ่งเนาะ เอาสักสามนอยไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลุดไปนะคะรอบ วี ไอ พี เนาะที่มาก็คือสี่แปด แปดสี่ตัวกลับนะคะแล้วก็สองแปด แปดสองตัวกลับนะคะตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีโชคมีลาภยังไม่ได้ถูกรางวัลกันเนาะ ก็รอลุ้นในงวดวันที่เจ็ดเดือนเก้าปีหกสี่นะคะก็ ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆไปด้วยกันทุกๆคนทุกๆท่านนะคะก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่เจ็ดกันเลยนะคะ งวดวันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ดเดือนเก้านะคะปีหกสี่นะคะ ฮานอยนะคะสามนอยนะคะก็เน้นๆพิเศษปกติเนาะเฉพาะกิจก็ เอาเม็ดเดียวนะคะอ่าฮานอยเม็ดเดียว เน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะเน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะเน้นเน้นสองตัวบนล่างนะจ๊ะ รูดเลยจ้ะ ถ้าใครชอบก็ วิ่งได้รูดได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะวันนี้รู้สึกว่า คาดว่าจะมีเบิ้ลนะคะเดี๋ยวจะวางเบิ้ลให้ด้วยเนาะกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลนะคะสีหน่อยก็จะให้สีเบิ้ลเลยนะคะถ้าใครชอบก็ตามได้นะคะ สำหรับท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบเบิ้ลนะคะก็สามารถตัดออกได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามากันเบิ้ลให้กันก่อนเนาะ อันนี้กันนะคะคือกันเบิ้ลไม่ได้กันอะไรนะคะกันเบิ้ลจ้ะ มีเก้าเก้านะคะ เก้าเก้าแล้วก็ต้องมีหกหกใช่ไหมตัวเดียวกันนะคะ เก้าเก้าหกหกแล้วก็ห้าห้านะคะอ่าให้อีกเบิ้ลหนึ่งนะคะ อีกเบิ้ลหนึ่งนะคะ ก็สี่สี่นะคะกันนะคะ กันสี่คู่เบิ้ลนะคะถ้าชอบก็ตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะตัดออกไปเลยนะคะสำหรับสายเบิ้ลเนาะถ้าใครไม่ชื่นชอบนะคะถ้าชอบก็สามารถเอาไปลุ้นได้ทุกหน่อยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับตัวเด่นเราวันนี้นะคะก็จะให้เด่นที่ สี่นะคะ สี่นะคะวิ่งรูดที่สี่นะคะสี่ศูนย์นะจ๊ะนี่คือการรูดสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามนะคะแล้วก็สี่สี่คือที่เรากันเบิ้ลนะคะ สี่ห้านะคะ สี่หก สี่เจ็ดนะคะแล้วก็สี่แปด สี่เก้านะคะ บางท่านก็บอก ไม่ต้องเน้นก็ได้แอดรูดไปเลยจ้าแต่บางท่านก็ อยากให้แอดเน้นให้เนาะบางทีก็ตัวที่เน้นก็มาเป๊ะบางทีก็มาเป๋นะคะก็ เน้นคู่ที่ชอบเนาะที่จริงแล้วแอดก็รูดหมดเลยนะคะ แอดเหมาหมดเลยนะคะแอดสายรูดแอดรูดหมดเลยนะคะ คู่ที่ชอบนะคะก็จะมี สี่ศูนย์นะคะ สี่หก สี่สามนะคะ ก็สี่ห้า สี่หนึ่งนะคะ ก็สี่เจ็ดนั่นเห็นไหมแอดชอบหมดเลย เอาแค่นี้พอนะคะที่สำคัญคือเน้นวิ่งเน้นรูดเลยนะคะก็ จวดจ้าดเลยจ้ะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็ แคปไว้จดไว้นะคะเก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า